ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพามาตามอาจารย์ลัตตีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องว่าตอนนี้เพิ่นปล่อยต่องวดแล้วครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาฟังด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องว่าอาจารย์ลัตตีปล่อยต่องวด งวดสิฮอดวันที่ 17 มกราในตัวใดพี่น้องเฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยว ตั้งสติก่อน ที่บ่หอมโอ้ผิดทาง เอา สิตายก็ตายมื้อนี้แหละเด้อปู
ทุกคนจะต้องหมดหนี้ ลืมสโลแกนแล้วนะ
โอ้ยคิดท่าหลายเสียบตาเดี๋ยวเนาะบัดนี้ นะครับกะเลขมือวานนี่เลขที่มันออกไปก็คือว่า 625544ล่างออก89ทำไมท่ามาตาจะความแสบตาไป นะครับจะ เลขที่อาจารย์ให้ก็คือว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับเนาะแล้วก็เลขฝันที่ผมบอกว่าสี่นี่มาแน่นอนนะครับเนาะซึ่งหลายคนว่าสี่ไม่มาหรอกมันกลับมานะครับมาสองโตแล้ว บางคนก็ถ้าใครได้เบิ่งคลิปฝันคลิปนั่นคนเบิ่งล้านวิวก็คือว่ามือนั่นผมก็ตีฝันให้ก็จะมี45มี44เพราะว่ามันก็จะเป็น440ที่ผมยกมือสี่เนาะ คนกะแล้วแต่ดวงครับซึ่งผมมักบอ44ผมบ่มักเพราะว่าผมบ่มักเลขเบิ้ลนะครับมันกับหัวก็ออกไปนะครับเนาะแต่ว่าก็คือว่า ตัวที่ผมมักก็คือว่า4554เลยพออันชนกับเลขธูปแล้วผมก็มั่นใจว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ เอ้ยมา500,000% ล้านมาได้ นะครับ500,000%พอมันชนกับเลขธูปผมกับไปบอกผู้ว่าให้มา45ผมผิดเองมาอยู่45แต่ไปอยู่ตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบไปอยู่ข้างหน้าที่ไปบอกปู่ว่าเราบ่ให้ก็เป็นไปว่าได้เราให้45อยู่ งวดหน้าผมจะต้องบอกปู่ว่าเอาคู่หลังเด้อปู่บ่ได้เอาคู่หน้ามันบ่ได้เงิน ตอนแรกก็เถียงกันว่าเฮ้ยปู่ก็ให้เฮาละเด้45มัน544แทนที่มันจะเป็น545ก็คือว่า45นี่มันมาอยู่แต่มันไปอยู่ตำแหน่งที่บ่ได้เงินเดียวเป็นเพราะผมผิดเองผมบอกปู่บ่เหมิดมั่งแล้วปู่ ผมจะเอา45แต่ผมมาขออยู่ข้างหลังนี่แหมเส้น454ยังสี่แหมว่าแม่น544จริงๆก็บ่ได้เงินนะครับนะผู้ใดบ่รูดบ่วิ่งเมื่อวานก็บ่ได้แต่ เลขที่เฮาแม่นก็คือว่าเลขตัวเดียวเฮานี่13งวดผมพลาดงวดเดียวก็คือ1พฤศจิกาที่บอกว่า0ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละงวดนั่นแหละถือด่าพ่อด่าแม่อ้อมประเทศอยู่นั่นนะครับ งวดนี้เขาสีด่าเขาก็ด่าบ่ได้ มันมีสี่มาอยู่ก็เลยรอดไปเพราะผมบอกไว้ว่าอย่างซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เช่นงวดหน้าเนี่ย10งวดหน้านี่ออก17มันบ่ แม่น16เนาะ มื้อนี้31ถ้าในสิ้นปีมื้อนี้ก็จะ เข้าดาวเนาะครับก็อยากหาของขวัญปีใหม่เพราะว่างวดเมื่อกี้ซีซีผู้ลางคนเพิ่นก็ถือแต่ว่าหลายคนเพิ่นก็บ่ถือเพราะว่า มันหนึ่งก็อั้นพร้อมแล้วก็บ่ได้รูดพร้อมเนาะมีใครถือซีซีบ่อยู่นี่ โอ้ผู้มีดวงก็ถือรูดเอาบ่ครับถึงจังได อ๋อรูดไล่แม่นบ่ผมให้ซีนี่ก็ไล่เลย อันผู้ใดรูดเนี่ยผมบอกคือถือทุกงวด ถ้ารูดเด้แต่มันก็จะใส่ทุนหลายอย่างน้อยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่0 ล้านเปอร์เซ็นต์1พฤศจิกาหลุดละ16พฤศจิกาเฮากับเขาเด้แล้วก็มาดังอีกครั้งกับ91กุ้งเน่าเนาะ นะครับ91นี่ก็คิดว่าคนถือน้ำผมหลายอยู่ พรุ่งนี้มีกองยาวพวกผมว่าเพิ่นถือเลขจักล้านจักแสนเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะจ้างกองยาวมากมื้ออื่นนะครับบ่แม่นของอาจารย์ดอกนะครับบ่าย 2พะนะ กะ <laughs> เพิ่นหัวกระโทมากครับ <laughs> ก่อนหน้าจอเนาะเฮา กะ เลขรูดเฮาที่ผมพฤศจิกากับเขารูด0 1,000 บาทนี่เขา91กับ97เนาะแล้วก็ดังมากแล้วก็ งวด757น่ะก็เขารูด7เนาะมา2ตัวงวดเมื่อกี้กะ4นี่มา2ตัวแต่ว่าบ่ค่อยมีประโยชน์ครับเพราะว่ามันบ่ได้เงิน45นี่ผมจะไปบอกปู่ว่า เฮ้ยโบแดงเขาอยู่ไสล่ะผมบอกปู่ว่าคันเลขมา45ผมสิใส่โบแดงให้ มันก็มาอยู่45เพราะว่าแต่ว่าปู่รอบหลังเจ้าเอาไปไว้หลัก10กับหลักหน่วยเด้อ เจ้าเอาไปไว้คู่หนาปล่อยเลยว่าได้เงินล้านใส่เลย ลอตเตอรี่นี่321ใบ บ่ถือจักใบครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างถ้ามันออก45หลังเนี่ยผมมีโอกาสถึงรางวัลนี้หนึ่งเพราะว่า45ผมเนี่ยผมมีแต่45กับ54นะครับ300กว่าใบ นะครับ มันก็ว่าได้หยัง2ตัวนา3ตัวนาเขาบ่ถือว่าได้หยังครับเหมือนเงินงวดที่ถือ75ใบครึ่งเขาไม่เลยเงินแสนข่อย นะครับ17มกรานะครับจะบอกต่อเลยเตรียมจดนะครับเนาะก็ปล่อยครั้งแรกเลยนะครับบางคนก็อาจจะเห็นแล้วเพราะเลขมันหลุดไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะ ก็ไปเงียแตกไปนะครับเพื่อกันเป็นล้มกับอุ้มบอกกันเนอะ เนี่ย เราถือ 50,000 กว่าบาทเนี่ยบ้าวทักเนี่ยกระสมกับเราถืออยู่แต่ทุกคนเห็นว่าไม่อย่างแต่เราเห็ดอยู่ผู้เดียวติดอย่างเนี่ยเราเห็ดอยู่เด็กๆ2 ทุ่มแล้วก็ติดบัดนี้เนี่ยเราหูเทคนิคของผม ผมปล่อย42เม็ดเดียวแม่นบ่ ถ้าผู้ใดฟังคลิปดีๆมื้อนั้น42นี่คือ42ก็ได้หรือ42โตก็ได้มันก็จะเป็น44บัดนี้นี่เลขเน้นผมคือ425เราก็เลยไป4เราก็เลยเอา445เราก็เลยถือกับว่าดวงเรานะผสมกับเราถืออยู่50 บาท50 บาทมันก็3ตัวตรงเนาะเราเล่น3กลับกะ4 45 4 50,000 2ตัวอีก100กับสมกับเราถืออยู่ครับเด็กๆ4 ทุ่มแล้วก็ถ้าไผเบิ่งเพจเราบ่าวทักนะเราก็จะมาตอกไม่ตอกหยังให้ปูนะครับ ส่วนอาจารย์บอกโอ้หมดละ หมดเยอะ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  นะครับตอนแรกในคลิป ซุ้มผมเห็นซีแล้วเนี่ยซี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 มันโตผมก็ลุกขึ้นเอามือสี่เองสี่แล้วหาก็เห็นแล้วเด้6 2 5 5 4เฮ้ลืมไปวันมีอีกตัวหนึงมาเนี่ย5 4ก็โอ้ไปแล้วละมาแล้วว่าเลขกลัว5 4 4ยังมาอีกอยู่เลยเฮ้ยเหมือนนี่เขา คนมาด่าอยู่เสื้อดำเกือบ เบอร์มานะ กำลังอยู่ดีใจนะครับอ่ะเลขนี้เขาไม่รุดนะครับเนาะเขาบอกว่าเลขออกตัวไหน17 มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับมี9 500,000% ผมว่าเอาล้านผมอยากว่าเอาล้านอยู่ว่า9ว่าครับหลายคน9 500,000% นะครับ ความน่าจะเป็น9ผมบอกไว้เลยว่าเด่นมากแล้วปีหน้าเป็นปีมะโรงหมายถึงปู่เลยหมายถึงงูใหญ่งูใหญ่เลขมงคลก็คือเลข9แล้วซึ่ง9นี่คืองูใหญ่บริวารปู่ก็คือ7กับ1นะครับเช่นเลขงวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9 17 มกราคม 91 97 96 92งวดนี้ผมไม่มีเลขแปลก คือผมไล่9เลยมี91 97 96 92มีซ้ำนี่ครับ4คู่ นะครับเนาะอ่ะ เม็ดเดียวเราก็คือ913ตัวมี917แล้วก็916นะครับหลายคนว่า91กับ97ออกไปแล้วคือให้อีก44มันกับหัวก็ออกเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับแม่นบ่ มันออกแต่เลขเก่าสังเกตเบิ่งว่า91กับหัวก็ออกแล้วออก46ก็ออกเลขเก่า44นี่ที่ผมบ่เอานี่มันก็ออกวาง446กับ44ล่างนี่ไหมครับวางอัน วาง16 16 16 16 ตุลา16 ตุลาครับงวดนั้นผมให้ถือเด้446กับ44ล่างนะครับ กะ ผมคิดว่า กูน่าจะให้3ตัวปีใหม่เลย917เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมมักที่สุด อ่ะ17 มกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9นะครับใครชอบ9อะไรได้หมด92 93 94ผู้ใดที่ซื้อยังก็ได้หมดนะครับกะ91 97 96 92ผมเอา92ไปไว้ตำแหน่งชอบ นะครับ3ตัวมี917กับ916ใครจะตัด17กับ16เล่นก็ได้นะครับอยู่ ช่วงท้าย ส่วนเลขทูบผมแต่งผลไม้มามือแรงเขาไปซื้อของอยู่ผมสิจุด แล้วถ้ามันตรงกันเขาจังอัดครับเขาตอนนี้เขาว่าหูว่าเลขทูบเขาขึ้นยังนะครับปลาทู แล้วก็ ปลาทูครับหมา
ไปไป
กะถ้าเลขทูบเขาชนกันอีกก็แปลว่าปู่จะยืนยันเองว่าเลขมาอย่างแต่ว่าบ่ขั้นฝันอยู่ งวดก้อนน่ะมือแรกก็ฝันเลยว่าพี่น้อยมายกมือสิ ผมก็ยืนยันให้ว่ามีสีนะครับหลายคนว่ามีบ่สีกับมีนะครับสีมี2โตนะครับส่วนงวดนี้ต้องฝันเห็นกุ้งเด้อมันยังสิได้91งวดนั้นฝันเห็นบักกุ้งเห็นบักกุ้งเน่า91นะครับไปถือ91น้ำผมเนี่ยอยู่นี่ โอ้ ตัวยงป่ะนี่ นะครับ ได้หลายบ่งวดนั่น โอ้ลอตเตอรี่ฟรีคูนะครับเนาะ ต้องฝันเห็นบักพุ่งเด้อยังสิได้91อีกนะครับ อ่ะ กะ เดี๋ยวจะเปิดดวงให้นะครับเบ้าโดนผมกับสิเป็นล่มนะครับ หลายคนกับสิเป็นล่มที่ได้เดินทางกลับไปเข้าดาวนะครับเนาะ กะขออวยพรให้งวดนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เด้อถ้าผมมีบุญอีหลีกับพาพี่น้องถือสามตัวนะครับ เด้อ อ่ะเดี๋ยวเขาจะ มีไผถามอย่างบ่